ดูนะครับ พี่น้องทั้งโลก ดูประเทศไทย ดูสันดานคนไทย ประชาชนคนไทย ดูให้ชัดครับ มีแล้วสงครามครั้งหนึ่ง ทำให้ทางกัมพูชาเสียหายทั้งหลายที่ ไม่ว่าจะปราสาทพระวิหาร หรือตรงที่บ้านพี่น้องชาวกัมพูชาเสียหายหลายที่นะครับ ทำให้พี่น้องกัมพูชาต้องเสียชีวิตหลายรายนะครับ เสียเยอะมาก ถ้าฉะนั้นผมให้พี่น้องดูทั้งโลกว่าสันดานคนไทยเป็นยังไงนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งพม่าหรือฝั่งลาว ฝั่งอินโดนีเซีย ดูไว้นะครับ ดูสันดานคนไทยไว้นะครับ อะไรที่มันไม่ได้ มันจะเอาให้ได้ครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ สันดานโจรมันไม่ปล่อยแน่ครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ว่าสันดานพวกมันนี่โจรตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนครับ พี่น้องทั้งโลกเขาก็รู้นะครับ ว่าสันดานประเทศไทยคนไทยเป็นอย่างไรนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ สงครามคิดว่าจะดีเหรอครับ มีแต่ความเสียหาย แล้วทำไมผู้คนไม่หยุดสักทีนะ กูขอถามมึงตรงเนี้ย เมื่อไหร่มึงจะหยุดสักที ไอ้เหี้ยนะ กูขอถามมึง พวกไอ้ชิบหาย ประเทศกูไม่ต้องการสงคราม ประเทศกูอะต้องการความสุขให้ประชาชนเว้ย มึงเข้าใจบ่ไอ้เหี้ย พวกไอ้ส้นตีน ดูสันดานมันไว้นะครับ พี่น้องทั้งโลกนะครับ ดูเอาไว้นะครับ ทั้งสี่ประเทศน่ะ มันก็ดูถูกมาแล้วครับ มันดูถูกมาทุกครั้งทุกกรณี อะไรก็ตาม มันชอบดูถูกว่าเราอะเป็นประเทศเพื่อนบ้านมาแย่งงานประเทศมันทำ นี่แหละครับ สันดานพวกมัน ไม่รู้เลยว่าเขาเข้ามาในประเทศไทย เขาเสียอะไรบ้าง เสียอะไรบ้าง มันไม่รู้ครับ มันดูถูกอย่างเดียวครับ ดูสันดานมันเอาไว้นะครับ อันนี้มันก็อยากมาเป็นสงครามกับกัมพูชาครั้งที่สอง มันว่ามันจะขอสงครามครั้งสุดท้ายนะครับ ดูสันดานมันไว้ครับ อะไรที่มันจะเอา มันจะเอาให้ได้ครับ สันดานมันครับ ดูให้ชัดเจนครับ ผมไม่เข้าใจในความการกระทำของพวกมัน
ล่าสุดหนุ่มเขมรคนนี้ฝากถึงคนลาวและคนพม่าและเมียนมาบอกว่าให้ดูไว้ บอกว่าสันดานคนไทยคือสันดานโจร พี่ๆ FC คำคำนี้ควรเก็บไว้ใช้กับคนเขมร ไม่ใช่มาใช้ให้คนไทย ไม่ใช่มายั่วยุให้คนไทยว่าเป็นโจร ทั้งๆ ที่ตัวเองเป็นโจรมารุกรามในประเทศไทยก่อน โดนดีไปแล้วครั้งหนึ่งยังไม่เข็ด มาบอกว่าคนไทยอยากได้แผ่นดินเขมร บอกว่าคนไทยอยากได้แต่ของคนอื่น คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิดคะคุณเขมร คนไทยเขาไม่ได้อยากเกิดสงครามกับคุณเลยแม้แต่สักครั้ง คลิปวิดีโอนี้น้องเดียร์ขอเตือนถึงคนเขมรนะพี่ๆ FC คนไทยไม่เคยอยากได้ของของใคร แล้วไม่ใช่คนไทยไม่เคยเป็นสันดานโจร คำว่าสันดานโจรควรใช้กับเขมร เพราะคนที่ยิงเข้าประเทศไทยก่อนคือเขมร ไม่ใช่คนไทยยิงเข้าเขมรก่อน ครั้งหนึ่งปากดีใส่คนไทยแล้ว ล่าสุดออกมาปากดีครั้งที่สอง สั่งให้คนลาวคนพม่าดูว่าคนไทยอยากได้แผ่นดินของคนอื่น คนไทยไม่เคยอยากได้ของใคร แล้วที่สำคัญพวกคุณไปทำงานในประเทศไทย พวกคุณรู้นิสัยของคนไทยดีว่าเขาเป็นยังไง แต่พวกคุณเอาแต่ปิดหูปิดตาโลนล้างสมองแล้วโทษแต่คนไทยอยู่ฝ่ายเดียว คุณยิงเข้าประเทศไทยก่อนยังจะมาบอกว่าคนไทยอยากเริ่มสงครามกับคุณได้ยังไง ทั้งๆ ที่คนไทยไม่เคยไปรุกรามใครก่อน พอคนไทยสู้ขึ้นมาจะมาโทษว่าคนไทยอยากเริ่มสงครามกับพวกคุณได้ยังไงเนาะพี่ๆ FC หนุ่มเขมรคนนี้ปากดีเตือนคนลาว ฝากถึงคนลาวและคนพม่า บอกว่าดูเอาสันดานคนไทย พี่ๆ FC พวกคนลาวอ่ะเขาดูแล้วรู้ว่านิสัยของคนไทยเป็นยังไง นิสัยของคนไทยคือเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือคนในยามลำบาก มีแต่ฝั่งเขมรไม่เคยสำนึกบุญคุณของคนไทยเลย สู้ไม่ได้อย่ามาโทษคนไทยว่าคนไทยใจร้ายใจดำ พวกคุณควรสำนึกตั้งแต่แรกว่าควรทำยังไง ปะพี่ๆ FC ไปฟังคลิปจากหนุ่มเขมรคนนี้ปากดีอีกครั้งหนึ่ง
ดูนะครับ พี่น้องทั้งโลก ดูประเทศไทย ดูสันดานคนไทย ประชาชนคนไทย ดูให้ชัดครับ มีแล้วสงครามครั้งหนึ่ง ทำให้ทางกัมพูชาเสียหายทั้งหลายที่ ไม่ว่าจะปราสาทพระวิหาร หรือตรงที่บ้านพี่น้องชาวกัมพูชาเสียหายหลายที่นะครับ ทำให้พี่น้องกัมพูชาต้องเสียชีวิตหลายรายนะครับ เสียเยอะมาก ถ้าฉะนั้นผมให้พี่น้องดูทั้งโลกว่าสันดานคนไทยเป็นยังไงนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจากฝั่งพม่าหรือฝั่งลาว ฝั่งอินโดนีเซีย ดูไว้นะครับ ดูสันดานคนไทยไว้นะครับ อะไรที่มันไม่ได้ มันจะเอาให้ได้ครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ สันดานโจรมันไม่ปล่อยแน่ครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ว่าสันดานพวกมันนี่โจรตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนครับ พี่น้องทั้งโลกเขาก็รู้นะครับ ว่าสันดานประเทศไทย คนไทยเป็นอย่างไรนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ สงครามคิดว่าจะดีเหรอครับ มีแต่ความเสียหาย แล้วทำไมผู้คนไม่หยุดสักที ฮะ กูขอถามมึงตรงเนี้ย เมื่อไหร่มึงจะหยุดสักที ไอ้เหี้ย นะ กูขอถามมึง พวกไอ้ชิบหาย ประเทศกูไม่ต้องการสงคราม ประเทศกูอะต้องการความสุขให้ประชาชนเว้ย มึงเข้าใจบ่ไอ้เหี้ย พวกไอ้ส้นตีน ดูสันดานมันไว้นะครับ พี่น้องทั้งโลกนะครับ ดูเอาไว้นะครับ ทั้งสี่ประเทศน่ะ มันก็ดูถูกมาแล้วครับ มันดูถูกมาทุกครั้งทุกกรณี อะไรก็ตาม มันชอบดูถูกว่าเราอะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
คนไทยไม่เคยดูถูกใคร แล้วที่บอกว่าคนไทยคือสันดานโจร นั่นไม่ใช่ความจริง คนที่คือสันดานโจรแท้ๆ คือเขมร ไม่ใช่คนไทย แล้วสิ่งที่บอกว่าเตือนคนลาว คนพม่า คนเมียนมาที่บอกว่าคนไทยชอบด่าแล้วชอบอยากได้ของคนอื่น คนไทยไม่เคยอยากได้ค่ะ สติค่ะคนเขมร อย่ามาเตือนพวกเราค่ะ พวกเรารู้ดีว่าคนไทยนิสัยของคนไทยเป็นยังไง แล้วที่สำคัญ คำว่าสันดานโจรควรเก็บไปใช้กับคนเขมร ไม่ต้องมาใช้กับคนไทย แล้วที่บอกว่าพวกคุณไม่อยากเริ่มสงคราม แล้วทำไมพวกคุณถึงได้ยิงเข้าประเทศไทยก่อน ทำให้คนไทยต้องบาดเจ็บเสียชีวิตและเสียหาย พอคนไทยเอาคืน พวกคุณ จะมาโทษประเทศไทยฝ่ายเดียวไม่ได้ คลิปวิดีโอนี้พี่ๆ FC มีความเห็นยังไงก็สามารถเม้นเข้ามาได้เด้อ หนุ่มเขมรคนนี้บ่ยอมจบ พี่ๆ FC ມາອວດດີ ຫາວ່າຄົນໄທເປັນສັນດານໂຈນ ພີ່ໆ FC ຄວນເກັບເອົາໄປໃຊ້ກັບຄົນປະເທດມັນເອງ ບໍ່ຄວນມາໃຊ້ກັບປະເທດໄທ. ນິໄສຂອງຄົນໄທກໍຄືຊອບຊ່ວຍເຫຼືອຄົນ ຊອບຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທີ່ເຂົາລຳບາກ ຫຼືວ່າດ້ອຍກວ່າ ນີ້ຄືນິໄສ ຫຼືວ່າທາດແທ້ຂອງຄົນໄທຕົວຈິງສຽງຈິງ. ກ່ອນອື່ນ ຖ້າເກີດວ່າຄຳໃດທີ່ນ້ອງເດຍເວົ້າຜິດພາດເຖິງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຄຳໃດນ້ອງເດຍເວົ້າບໍ່ສຸພາບ ນ້ອງເດຍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ ແລະກໍພີ່ໆ FC ທຸກຄົນເດີ. ແລ້ວຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງເດຍເອງກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປພຽງສ່ຳນີ້. ຝາກກົດຊຸບເປີແຕັງໃຫ້ນ້ອງເດຍແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງເດຍ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.